คดีทุจริตทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ร่ำรวยผิดปกติ หรือทำผิดเรื่องหัวการประมูล ที่ปปช.ชี้มูลความผิด และทำให้ผู้กระทำความผิดต้องถูกปลดออก ไล่ออก หรือติดคุก และบางเรื่องนำไปสู่การยึดทรัพย์สินให้ตกเป็นของแผ่นดิน หรือเว้นวรรคทางการเมือง ที่เป็นไปตามกระบวนการทำงานของคณะกรรมการปปช.โดยทุกวันอังคารและพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์ ที่ปปช.ได้ชี้มูลความผิดไป รวมแล้วประมาณ สิบถึงยี่สิบ เรื่อง และพบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ถูกร้องเรียนมากที่สุด นายประสาทพงศิวาภัย กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวตอนหนึ่งในงานสัมมนา มาตรการป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่า ที่ผ่านมามีการร้องเรียนมายังปปช.อยู่บ่อยครั้ง และหลายรูปแบบ โดยเฉพาะการทุจริตในเชิงนโยบาย ที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วมองไม่ค่อยออก เพราะมีความแนบเนียนปปช.จึงได้มีการร่างมาตรการป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในสี่ด้านครอบคลุมสามมิติ คือมาตรการด้านกฎหมาย มาตรการด้านการบริหาร มาตรการด้านการตรวจสอบกำกับดูแล และมาตรการการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งเกิดจากการศึกษาและวิเคราะห์อย่างเป็นกระบวนการ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ในสามมิติ คือมิติก่อนการเข้าสู่ตำแหน่ง มิติระหว่างการดำรงตำแหน่งและมิติการกำกับดูแลและตรวจสอบ โดยหลังจากนี้จะนำข้อเสนอในการสัมมนาไปให้คณะอนุกรรมการพิจารณาว่าครบถ้วนหรือไม่ หากครบถ้วนแล้วจะเสนอให้คณะกรรมการปปช.พิจารณาเพื่อสมควรออกเป็นมาตรการป้องกันทุจริตเชิงนโยบายของอปท.และจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปดำเนินการต่อไป คาดว่าจะแล้วเสร็จในอีกหกเดือนข้างหน้า
ผมว่าอปทต้องเข้าใจตัวเองว่าวันนี้ต้องทำตัวให้เปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้ เขาบอกว่าผีกลัวความสว่างฉันใดเนี่ยอปทที่ตุกติกก็กลัวความตรวจสอบฉันนั้น คุณอย่าไปกลัวการตรวจสอบที่คุณเชิญราษฎรมาตรวจสอบเลย มาเลยมาตรวจสอบเทศบาลผมเลย อย่างเงี้ย ถ้าเราเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้จะไปกลัวอะไร
สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเรื่องร้องเรียนที่ปปช.รับมาใหม่กว่า หนึ่งพัน เรื่อง โดยเป็นเรื่องร้องเรียนเก่าจากปีที่ผ่านมาเกือบ หกพัน เรื่อง ตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นถึงอัตราความไม่โปร่งใสในการบริหารงานท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ที่มีจำนวนที่สูงมาก เมื่อเทียบกับเรื่องร้องเรียนที่อยู่ระหว่างการดำเนินการของปปช.กว่า เจ็ดพัน เรื่อง นอกจากนี้ข้อมูลการมีส่วนร่วมของอปท.ในการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมท้องถิ่นปลอดทุจริตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอปท.จำนวน สี่สิบแปด แห่งสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นอปท.ดีเด่น การป้องกันการทุจริต จากจำนวนทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม แห่งทั่วประเทศ ไม่ถึงร้อยละหนึ่งที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการปลอดทุจริต สัดส่วนดังกล่าวสะท้อนการให้ความสำคัญของค่านิยมในการต่อต้านการทุจริตได้เป็นอย่างดี
เดช ผมไม่ชอบเลย ผมชอบนายพระคุณ พระคุณที่